สวัสดีครับผมอู๋นะและนี่คือซัมซอน ผมจะนั่งเล่นเกมกับเพื่อน ซึ่งอาจจะเป็นเกมออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ได้ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Cube Escape Collection ซึ่งภาคแรกก็ เคลียร์ไปแล้ว เคลียร์แบบรวดเร็ว รวดเร็วหรือเปล่าไม่รู้ ครึ่งชั่วโมง อะไร
ผมอยากจะบอกว่าช้า สำหรับคนที่เล่นเล่นเองนะครับ
ช้า
ถ้าคุณเคลียร์ได้ครึ่งชั่วโมงนี่ถือว่าคุณแบบ ไอ คิว ระดับน้อยอยู่นะ
เอาเลยเปิดมาก็ตีอะไรเงี้ย
ผมเล่นครั้งแรกนี่แบบสามนาทีนะผม ไอ คิว แบบสองร้อยแปดสิบ
อ๋อสามนาทีเคลียร์เกมเหรอ
ไม่สามนาทีกูลบทิ้งเลยกูไม่เล่นต่อแล้ว
<laughs> นั่งตีกันเป็นสามชั่วโมงเลย โอเค เดี๋ยวภาคต่อไปเราไปลุยกันที่ The Lake ภาคนี้ก็จะไม่ได้นานอะไรขนาดนั้นนะ ต้องบอกก่อนว่าทั้งสองภาคนี้เราเล่นมาแล้ว แต่ว่าผมอัดไม่ค่อยดีก็เลย ทำให้ต้องอัดใหม่ อืม อันนี้เจออะไรเก็บ
ไลน์ เจอไลน์เราก็ต้อง
แอด
อ้าวโหคุณอู
ทำไม
เล่นมุกพี่ อุ้ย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 
<laughs> อุ้ย
ขอโทษขอโทษ
<laughs> เฮ้ย คิดมาก ไม่เป็นไรหรอก
จริงเหรองั้นเดี๋ยวปล่อยสวนสัตว์ตรงนี้เลยนะ
<laughs> ก็ก็นิดนึง นิดนึง นิดนึงเหอะ นิดนึงเหอะ กูถือถือว่ากูขอ
อ่านึกว่าจะไปสายชิลซะแล้วปล่อยสวนสัตว์เปิด
ไม่น่า ไม่น่าชิวขนาดนั้นนะ ตัวกูเองก็สวนสัตว์เยอะเหมือนกันอะ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้บอกเป็นกระท่อม
นี่ไงตกเบ็ดตกเบ็ด
เอ้ย ตกปลา
อ๋อ
เออ ตกปลาดีกว่าใช่
แถวบ้านผมเรียกตกเบ็ดอะ
เรียกตกปลาดีกว่า น่าจะดีกว่า
อืม
จริง
คุณ อยู่ที่ไหน
<laughs>
ทำไมคุณไม่ให้ผม แถวบ้านผมเรียกงี้ผมจะเรียกงี้อ่ะ
รันซะด้วย <laughs> ไอเชอร์ล็อกโฮมไม่ได้ คุณโฮมส์
อันนี้ก็ทุกคนรู้ไว้นะครับเวลาเราตกกุ้งมาเนี่ยเอามีดผ่าเราได้กุญแจ
<laughs> กุ้งที่ไหนอะ
อันนี้อยากให้ทุกคนจำเป็นความรู้ไว้
กุ้งบ้านไหนเนี่ย บ้านมึงเหรอเนี่ย
ใช่ อยากรู้ด้วยว่ากุ้งบ้านไหนแม่งใช้เบ็ดตกปลาตกได้
เชี่ย
หรือมันตกได้จริงวะ
ก็ตกกุ้ง อ๋อ อันนั้นมันตก ตกหมึก ก็น่าจะตกกุ้งได้ปะวะ ไม่รู้วะ
ไม่รู้ว่าปกติเห็นเขาเอาเหมือนแห่ยกขึ้นมาเลย
เออ กูก็เคยเห็น เคยเห็นแต่แบบนั้น ถ้าใครมีความรู้ก็คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยครับ พอดีพวกเราอวดฉลาดแต่ไม่รู้จริงสักเรื่อง
อืม ผมรู้ผมรู้หมดแค่อยากจะวัดความรู้ของคนที่ดูช่องเราด้วย
<laughs> อันนี้ระวังตกใจนะ จะมีฉากตกใจนิดหน่อย
หยอกหยอกนะครับ
ตกใจ ตกใจ โอ้ย ตกใจจังเลย Apple อันนี้จริงๆตอนแรกเราเล่นแล้วมันได้ bad ending ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาแก้ให้มันเป็น
ใช่
good end หน่อย
ตอนนี้อยากจะให้ข้อมูลเมื่อกี้ที่เราผ่าตัดไอ้ตรงข้างหลังของศพไปเนี่ยเราผ่าส่วน พาโลเซปนะครับมันจะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณหลัง บริเวณปีกนก
อืม
อันนี้เป็นความรู้ ด้านการมั่ว
นั่นการมั่ว
ไม่ใช่ด้านการแพทย์
ใช่ เชื่อ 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 ขนาดกูไม่ ไม่รู้จักพวกนี้มาก่อน กู กูยังเชื่อเลยว่ามั่ว <laughs> เออ โอเค แม่เหล็ก นี่ ตกปลาด้วยแม่เหล็ก ได้กุญแจ แล้วก็ตกอีกที ได้กล่อง แล้วก็ตกอีกที ได้กล่องอีก แล้วก็ตกอีกที ไม่ได้อะไรแล้ว กุญแจ เหรียญ เหรียญเอาซ้ายล่าง โอเค จำได้ อันนี้ไหน ไหนตอบหน่อยน็อต ไหนเชอร์ล็อกโฮม คุณ คุณโฮมส์
อันนี้ต้องบอกว่าผมดูกล่องเนี่ยแล้วดูคำใบ้ใช่ไหมครับ Remember the season the season คืออะไร หัวสมองเราก็จะจี๊ด ไปที่ภาค the season ซึ่งจะเป็นรหัสสี่ตัวที่เราแบบใช้ในภาค season ทุกคนจำได้ไหมผมให้เวลาคิดนะสามวิสามสองหนึ่ง รหัสคือหนึ่งสี่แปดเจ็ด
อื้อหือ เนี่ยจีเนียส
อันนี้อยากจะบอกว่า คลิปภาคที่แล้วนี่คือเราอัดห่างจากคลิปนี้เป็นเดือนนะแต่ผมยังจำได้เลย
<laughs> เออ เอออันเนี้ย
อัดห่างกันเป็นเดือนนะแบบยังติดในความทรงจำอันนี้โอ้คำใบ้ mirror mirror
เออ
mirror คืออะไร เราเอาตัวเลขไปส่องกระจกกูก็ไม่เข้าใจแม่งส่องกระจกแต่ คือง่ายๆนะครับปริศนานี้ เราปิดครึ่งหนึ่งมันจะกลายเป็นตัวเลขเห็นปะ
ปิด ปิด ปิดแบบว่าครึ่งซ้ายครึ่งขวานะ
อย่างตัวแรกน่ะปิด
อืม
อ่าเราต้องดูความเหมาะสมด้วย อย่าทำอะไรแบบไม่ถูกกาลเทศะนะครับทุกคน
<laughs>
เราต้องทำตามความเหมาะสม
ถ้าคุณผู้ชมรู้แล้ว รอบแรกแม่งปิดครึ่งล่าง
อยากจะบอกว่ารอบแรกที่เล่นกันแม่งติดหานี่กันครึ่งชั่วโมง
เออ
เกมแม่งเล่นสิบ
กี่นาที
ห้าถึงเจ็ดนาทีจบ
เออ
ติดกันตรงนี้ครึ่งชั่วโมง
ให้ไม่เข้าใจสักอย่าง
วัตสันแบบวัตสันไม่ได้เรื่องเลยตอนนั้นอะผม
ว่าสันจะอ้วกแล้วตอนนั้นน่ะ
ไม่ไหว
ต้องให้โฮมส์ไปนั่งสมาธิ
อันนี้อย่างแรกเราปิดใช่ไหมมันจะกลายเป็นเลขหกและอันนี้จะเป็นเครื่องหมายคูณก็คือง่ายๆคือมันจะเป็นหกคูณกับ สองสามเจ็ด หกคูณสองร้อยสามสิบเจ็ดทุกคนคิดในหัวเลยคณิตคิดคำนวณไวแป๊บเดียวต้องได้เลยท่องสูตรคูณแม่สองร้อยสามสิบเจ็ด
อืม
สองร้อยสามสิบเจ็ดหนึ่งสองร้อยสามสิบเจ็ดสองได้เท่าไหร่อูได้เท่าไหร่ สองร้อยสามสิบเจ็ดสองได้เท่าไหร่
<laughs> แหมจะช่วยจะโชว์เซียนแต่เสือกไม่บวกเลขไว้ก่อน
ผมถามคุณไงผมรู้คำตอบแล้วผมทดสอบคุณอยู่
เนี่ยกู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 ถูกกูถูกสามตำแหน่งกันเนี่ยกูรออีกตำแหน่งเดียวเนี่ย เดี๋ยวดูว่ามึงจะพูดอะไร
อีกตำแหน่งเดียวอ่ะ
เออกูเรารู้ว่ามึงจะพูดอะไร
อีกตำแหน่งเดียวอ่ะ
อืม
เอ้ยเอ้ย ทำไมนะ
คูณไอ้นี่คูณ
คุณใจเย็นๆนะคุณใจเย็น
ไอ้นี่คูณช่างมันช่างมันไปละกดละ
ๆคุณเนี่ยคุณไม่คุณไม่ ส่งเตรียมมันก่อนผมไม่ได้หยิบเครื่องคิดเลขมาวางไว้
<laughs> เอ้ยขาดอะไรวะเดี๋ยวนะ หอย อ๋อโอเคเอาไอ้นี่งัดก่อน อ่ามีรอยแตกอยู่ก็งัดเข้าไป นี่เปิดแล้วโอเคปิดไป แล้วก็มีรอยอีกไหมห้องห้องนี้มีปะวะ
ไม่มีไม่มีมีห้องหนึ่งอะ
ไม่มี
นี่ไงห้องนี้
อ่าใช่ใช่ ตา แล้วก็เมื่อกี้กุญแจเปิดอันนี้ ได้โม น้องตูน เอาตุ่นห้อยไว้ ได้หอย ทีนี้เราก็ ทำตามนี้เลย ถูกไหมถูกแล้วแล้วก็เพชรด้านบนเนี่ย
นะ ต้องเป็นสีอะไร
ต้องเป็นสีอะไรหากูถามมึงไอ้โฮมส์ไอ้คุณโฮมส์
คือจากการที่ผมคิดคำนวณไว้แล้ว
เออ
ผมรู้
เออ
มันจะต้องเป็นสีที่คุณชอบคุณอูสีนี้แบบ คุณชอบสูบ คุณชอบสูบไง
<laughs> คนหาหรือสู่เพชร
มีสีเดียวอ่ะ มีอันเดียวอ่ะแบบคุณนะสายนี้เลยเขาเรียกกันเป็นแบบสายนี้อะ
มึง
สายเขียวอ่ะ
มึงรู้ไหมกูมั่นใจมากเลยว่าคำตอบมันคือสีฟ้า
ไม่ใช่สายเขียว
อ่ะลองดู เอ้ยสายเขียวว่ะสายเขียวว่ะ
คุณอย่ามาวัด ประเด็นกับเชอร์ล็อกโฮมเราทางอาณาเขตป้องกันผีไว้ละผีผีใจเย็นใจเย็นจะหลุดเมื่อกี้จะหลุด
เออ เออจะ อ๋อจะจะให้ดูว่าถ้าสมมติว่าเราปรับเป็นสีเขียวมันจะกลายเป็นอาณาเขตอะไรคอกอสแบบใน แบบใน อะไรวะ
จูจูตสึไคเซ็น ไม่ใช่
ไม่ไม่จะบอกว่าในไอ้นี่ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเห็นไหม
ในปาร์ตี้ร้อนยังเดอะไฟเออร์
ใช่อ๋อเอ้ยจริงๆอันนี้เขาเขาก็บอกให้เราทำห้าแฉกอยู่แล้วนี่หว่ากูเสือกไปทำอะไรคอกอสเองอะ
สุดสวยเซ็กซี่ ใช่ไหมไม่รู้
ใช่ไหม เออ
อืม
เออ โอเค ผิดเอง อันนี้คือถูกต้องแล้วนะคุณผู้ชม แล้วก็ตีเข้าไป อุ้ย ติ้ว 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 แล้วก็ได้คิ้ว แล้วก็จบ รวดเร็วทันใจ เนี่ย
สำหรับ
อืม
Cube Escape The Lake นะครับ
เดเลเก้ โอ้โห สุดยอดเลยว่ะ สายเขียวจริงด้วย ว่ะ
Cube Escape Cube Escape the Lake ก็
<laughs>
ในเรื่องไม่ค่อยจะ แทบ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเพิ่มเลย
ไม่ขยับอะไรเลยอะ
ใช่ ถ้าพูดจริงๆอย่างภาคแรก The Season เนี่ยเราจะเห็น เราจะเหมือนได้รับรู้เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าถูกฆาตกรรมหรือว่าถูก
ฆ่าตัวตายเออเดี๋ยวฆ่าตัวตาย
หรือว่าฆ่าตัวตายเออ
ใช่
ใช่ แต่อันนี้ก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ได้ช่วยอะไรเพิ่มเติม
อืม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ น็อตมีอะไรจะฝากอีกไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีแล้วก็
รอบนี้ก็ทำดีมาก
ฮะ <laughs> อ๋อ ไม่ ไม่ไม่ไม่
รอบนี้วสันต์ทำงาน
ไม่อัดแล้ว แม่งโฮม โฮมแม่งลืม ลืมแม่งหมดทุกอย่าง ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือถ้ามีข้อมูลอะไรที่เพิ่มเติมให้เราได้ หรืออยากให้เราแก้ไขอะไรก็คอมเมนต์บอกพวกเราไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ส่วนอะไรที่ผมพูดไปก็ถ้ามันไม่ค่อยไพเราะเสนาะหู หรือว่ามันพาดพิงอะไรใครก็ ขออภัยณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ